สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ห้องเรียนที่สอนโดย คุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเดค่ะ ค่ะ ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับบทที่เก้า ในคลิปนี้เราจะมาเริ่มเรียนบทที่สิบนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนวิชาภาษาไทย ภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่สิบค่ะ บทที่สิบชื่อว่านอกเมืองในกรุงนะคะ จะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ วันนี้คุณครูดวงสมรจะมาพานักเรียนอ่านนะคะ เนื้อเรื่องของบทที่สิบที่ชื่อว่านอกเมืองในกรุงค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ บทที่สิบ นอกเมืองในกรุงบทนี้มีข้อคิด หลานตัวนิด ตามอามา เข้ากรุง ยุ่งนักหนา เห็นรถรา มากล้นหลาม คำเรียก คนพืชสัตว์ สิ่งของจัด เป็นคำนาม คำขยายช่วยเพิ่มความ น่าสนใจ ให้เพิ่มพูนเวลาใครพูดถึงไก่แจ้ว่าเป็นเด็กบ้านนอก ไก่แจ้จะยอมรับและไม่โกรธเลย ยอมรับเพราะบ้านของไก่แจ้อยู่ต่างจังหวัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ไกลจากตัวเมืองมาก ไก่แจ้อยู่กับพ่อแม่ ตาและยาย บริเวณบ้านของไก่แจ้ มีพื้นที่กว้าง พอพ้นจากตัวบ้าน จะเป็นพื้นที่สวน มีทั้งผลไม้และพืชผักสวนครัวต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ของยาย ขึ้นชื่อว่าหวานอร่อย พอถึงหน้ามะม่วง ตากับพ่อช่วยกันสอยลงมาแจกบ้านโน้นบ้านนี้ คนที่ได้รับแจก บางทีก็ทำข้าวเหนียวมูนมาให้ หมู่บ้านของไก่แจ้ ไม่มีรั้วเป็นกำแพง แต่จะเป็นรั้วกินได้ คือปลูกต้นกระถินเป็นแนวไว้ พืชผักสวนครัว มีทั้งพริก โหระพา กะเพรา ดอกแค ขี้เหล็ก เพื่อนบ้านคนไหนอยากกินก็มาขอได้ เก็บไปแล้วทำอาหารแบ่งปันกันไป แบ่งปันกันมา ไก่แจ้จึงเรียกผลไม้ และพืชผักพวกนี้ว่า อาหารมิตรภาพ ไก่แจ้ตื่นนอนประมาณหกโมงเช้า แล้วรีบมาช่วยพ่อให้อาหารไก่ เก็บไข่ส่วนหนึ่งไว้เป็นอาหาร ที่เหลือนำไปขายที่ตลาด พอเป็นค่ากับข้าวอย่างที่แม่บอก เสร็จแล้วก็ช่วยเอาข้าวให้เจ้ามอม หมาแสนรัก หลังจากนั้นก็อาบน้ำ กินข้าว แต่งตัวไปโรงเรียน ซึ่งอยู่ในวัดท้ายหมู่บ้าน ไก่แจ้กับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ ชอบเดินไปโรงเรียน เดินกันเต็มถนน ซึ่งไม่ค่อยมีรถผ่าน เดินไปคุยไปไม่ต้องรีบร้อน แต่ทุกคนกระฉับกระเฉง พร้อมที่จะเรียน อากาศเย็นสบายและปลอดโปร่งอย่างนี้ เด็กๆรู้สึกสดชื่นและหายใจได้เต็มปอด อาหารกลางวันก็สุดแสนอร่อยเพราะไก่แจ้และเพื่อนๆ วางกับข้าวของตนไว้เป็นกองกลาง นั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกัน ได้กินอาหารที่มีรสชาติแตกต่างกันไป หลังเลิกเรียน เด็กๆจะเล่นกันที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย บ้างก็เตะฟุตบอล บ้างก็เล่นตีจับ วิ่งแข่ง กระโดดเชือก เด็กๆต้องออกกำลังกาย เพื่อให้สุขภาพดี ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไก่แจ้เลย หัวแข็ง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆ แล้วจู่ๆวันหนึ่ง พ่อมาบอกว่า ช่วงปิดเรียนภาคปลาย จะส่งไก่แจ้ไปอยู่กับอาหนอดที่กรุงเทพไปเรียนเสริมทักษะวิชาศิลปะและคอมพิวเตอร์ ถูกใจไก่แจ้มาก เพราะอาหนอดกับไก่แจ้เป็นคู่อาหลานที่รักกันมากที่สุด ไก่แจ้คงไปบ้านอาหนอดไม่ถูกแน่ ถ้าพ่อไม่พาไปส่ง บ้านของอาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกบ้านแทบไม่มีบริเวณ มีกำแพงและประตูรั้วเหล็กปิดกั้น ต่างคนต่างอยู่ ต้นไม้ใหญ่ๆมีให้เห็นบ้าง แต่เป็นพวกต้นไม้สวยงามมากกว่าพวกอาหารมิตรภาพอย่างที่บ้านไก่แจ้ ไก่แจ้ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งอาหนอดบอกให้รีบแต่งตัว กินข้าว แล้วรีบออกจากบ้าน ถ้าช้ารถจะติด เพราะอาจะต้องจอดรถไว้ที่ทำงานก่อน แล้วจึงพาไก่แจ้ไปส่งที่โรงเรียน ไก่แจ้ยังเงอะงะ ทำอะไรไม่ถูก ในช่วงเวลาอย่างนี้ ตอนอยู่ที่บ้านไก่แจ้ยังให้ข้าวไก่ แล้วเล่นกับเจ้ามอมอยู่เลย อาหนอดขับรถออกจากบ้านช้าไปสิบห้านาที เพราะไก่แจ้กินข้าวไม่ค่อยจะลง แถมยังหยิบอุปกรณ์การเรียนไม่ครบ ต้องไปหยิบหลายรอบ พอโผล่ออกจากหมู่บ้านจะเข้าถนนใหญ่ โอ้โห รถติดกันจนมองไม่เห็นพื้นถนน อาหนอดเปิดไฟเลี้ยวขอทางเข้าถนนอยู่นาน กว่าจะมีคนขับรถใจดียอมเปิดทางให้ขับรถแทรกเข้าไป ทุกคนดูเหมือนรีบร้อน เพื่อจะไปถึงจุดหมายกันทั้งนั้น กว่าจะถึงที่ทำงานของอา ไก่แจ้หลับพับไปแล้ว มารู้ตัวตอนถูกปลุกให้ลงจากรถ อาบอกว่าเราจะไปต่อกันทางรถไฟฟ้าใต้ดิน ไก่แจ้ตื่นเต้น เพราะฝันอยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมานานแล้ว สองอาหลานเดินไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ไก่แจ้มัวแต่ดูร้านขายของสารพัดจนเพลิน ไม่ได้ระวังตัวว่าจะต้องหลบผู้คนที่เดินสวนไปมา จึงถูกชนเซหลายครั้ง สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ต้องลงไปลึกมาก ลงทั้งบันไดเลื่อน บันไดธรรมดา ต้องซื้อเหรียญเป็นค่าโดยสารตามระยะทางที่ไป แล้วนำเหรียญมาแตะตรงจุดที่กำหนด เพื่อให้ประตูทางที่จะไปขึ้นรถเปิด ถ้าเดินช้าจะถูกประตูหนีบตัวเอา ทุกอย่างดูเร่งรีบ ผู้คนเต็มไปหมด อาหนอดจับมือไก่แจ้ไว้แน่น คงกลัวหลานหลงทาง ในรถไฟฟ้าใต้ดิน มีที่นั่งจำกัด หลายคนต้องยืน ไก่แจ้ต้องกอดเอวอาหนอดไว้แน่น เพราะกลัวหกล้ม และรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่มีอากาศหายใจ รถวิ่งเร็วมาก สองข้างทาง มืดไปหมด ผู้โดยสารโยกไปโยกมา พอถึงที่หมาย เราต้องรีบออกจากรถ หยอดเหรียญโดยสารคืนใส่ตู้ เพื่อให้ประตูทางออกเปิด แล้วรีบเดินขึ้นไปชั้นบนของสถานี แจ้ เป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า หน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียว อาหนอดถามเมื่อเห็นไก่แจ้หน้าซีด เดินอย่างไม่มีแรง ที่สถานีไม่มีที่ให้นั่งพัก ไก่แจ้เลยต้องยืนพักสักครู่ ไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่า เมารถและเมาคน อาหนอดพาไก่แจ้ไปส่งที่ห้องเรียน ให้เงินไม่เป็นค่าอาหารกลางวัน และนัดหมายพบกันตอนโรงเรียนเลิกแล้ว จากนั้นอาหนอดก็กลับไปที่ทำงานไก่แจ้เริ่มรู้จักเพื่อน สองถึงสาม คน ยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก เพราะไม่อยากคุยระหว่างเรียน ตอนพักกลางวัน คงจะได้คุยกันมากกว่านี้ อาหารกลางวัน ต่างคนต่างซื้อ ต่างรับประทาน ไม่เหมือนเพื่อนที่บ้านไก่แจ้ เวลาคุยเขาก็คุยกันเรื่องเกมโทรศัพท์มือถือดาราละครโทรทัศน์ไก่แจ้ไม่รู้เรื่องเลยนั่งฟังเฉยๆได้แต่คิดว่าคงต้องไปหาความรู้จากอาหนอดก็แล้วกัน พอโรงเรียนเลิกก็เดินทางกลับแบบเดิมเหมือนที่มาตอนเช้ากว่าจะถึงบ้านเกือบทุ่มไก่แจ้หิวข้าวจนตาลายโชคดีที่ย่าทำกับข้าวไว้คอยท่าแล้วกินข้าวเสร็จอาบน้ำเข้านอนทันทีไม่ได้ยินคำถามที่ย่าถามว่าตกลงจะมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพไหมลูกมาอยู่กับย่าเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นไก่แจ้จะตอบว่าอย่างไร อยู่ที่ไหนดีกว่ากัน ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือเรียนภาษาพาทีในบทที่สิบเรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะให้นักเรียนไปอ่านหนังสือเรียนเพิ่มเติมอีกในบทที่สิบนะคะอ่านแล้วจับใจความให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะคะหลังจากอ่านเสร็จแล้วให้นักเรียนมาตอบคำถามในแบบฝึกหัดที่สิบนะคะจะอยู่ที่หน้าเก้าสิบแปดค่ะหน้าเก้าสิบแปดจะมีข้อหนึ่งและข้อสองค่ะหน้าเก้าสิบเก้าจะมีข้อสามและข้อสี่นะคะและก็ที่หน้าหนึ่งร้อยจะมีข้อห้าและข้อหก และหน้าหนึ่งร้อยเอ็ดจะมีข้อสุดท้ายคือข้อเจ็ดตอบคำถามทั้งเจ็ดข้อนะคะนักเรียนคะคุณครูขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ